สวัสดีค่ะแมลงมาดำนาซอยยายโมเนาะค่ะเนาะ ค่ะท้องฟ้าสวยไหมคะนู่น ค่ะตะวันรับดิดในบ้านเฮาตอนนี้นะคะเนาะ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ย้อนแสงบ่
ใช่เหรอ คณะพักเออเขาติด
อันนี้คือสุมไฟอูดยุงเนาะ <laughs> อูดยุงยามนาเป็นไม่ได้นะคะเวลา เขาเอิ้นหีนนะนะคะตัวน้อยๆนะมันสิเข้าหูเข้าตาไงเขาก็เลย จุดอันหญ้าคะนานะคะอูดเลยค่ะ เอาแมดแมง ค่ะนี่ ท้องฟ้าบ้านเฮา อันนี้สิเป็นภูเหล็กไฟเนาะค่ะนี่ ทีนี้ก็เป็นภูโกโลนเนาะค่ะเนาะ มันนี้ท้องฟ้าสวยนะตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่โมง18 นาฬิกาหรือเปล่า ค่ะเบิ่งรอบๆค่ะส่วนมันส่วนยางอันนี้สิเป็นภู หลวง ตอนนี้พวกหนูอยู่ภูพระเอกนะคะนะ นาปลาหมูคือเก่าค่ะมาซ้ำแรงให้เพิ่น ค่ะ เมื่ออื่นพวกก็สิได้มาดับอยู่ในนกก็สิได้ไปนาน้องเจ็ด เบิ้งเขาว่าฟ้าลายแบบนี้ในเฮ็ดสิออกในฟ้าลายเกตมังกร ค่ะเฮ็ดสิออกเดี๋ยวมาไปหาเห็ดกันเนาะค่ะเนาะ คือสิไม่ได้ไปดอกยากดำให้ดำนาค่ะแม่เอ้ย สีแดงนะ เบิ้งท้องฟ้า นี่ สีแดง ค่ะ ท้องฟ้าสวย ดูลุงไหวดำนาอยู่นู่นนะ อันนี้ก็เฮาได้กาแล้วก็เฮาก็มาซ้ำเศร้าซ้ำแรงอ่ะเนาะค่ะเนาะไปส่งแหงเขามาแล้วก็เฮาก็เลิกงานแล้วก็เฮาก็มาดำเอา เพราะว่าดินมันบ่แข็งไงคะ อันนี้ก็เหลืออีกประมาณ100 กว่ามัดนะคะเพราะว่ามันเป็นนาให้ใหญ่เนาะ ค่ะ สวยนะคะเด้อสวย นี่นาข้าวเหนียวค่ะใส่ข้าวเจ้าก็ได้ใส่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้นะคะข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเจ้าก็ใส่ค่ะ คุณน่าเห็นบอกควันขึ้นแล้วอูดหิน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งลุงไหวดำนาก่อน เอาคลิป ตกแรงนะดำมวนดีนะ เพราะว่า มันมาห้อนฮะนะคะ เดี๋ยวแต่ถนัดมือทีมือห่างนะ เอาชิเบิดกรรมแล้วบ่ จะไล่กล้าให้เบิ่งเลยดู อันนี้ดำเขาอีเตี้ยเขาสีดำทีจังหน่อยเนาะค่ะถ้าเขาก็คอเขาสีดำห่างๆเนาะค่ะเนาะ น้ำนี่ก็น้ำสูบเอาขึ้นมาจากห้วยบางสายพุ่นนะ กับผสมน้ำฝนมันตกมาตั้งแต่ดำนาลุงไหวนี่นะฝนมันสิมาเที่ยงมาบ่ายมาค่ำอยู่เสมอนะคะก็เลย ประหยัด น้ำมันไปได้หลายเติบอยู่ค่ะ เพราะว่านาสูงกว่านี้คันฝนมาเฮาก็บ่ได้ดำเลยเนาะลุงไหวเนาะ ต้องรอน้ำฝนค่ะเพราะว่าบ้านเฮาบ่มีคลองชลประทานนะรอแต่น้ำฝนอย่างเดียวนะ นี่มาเด้อผู้ใดอยากดำนามาสิสอน เบิดละ สิเอาให้จอดบ่ อ๋อเอาให้มัน ป่าอย่างนั่น เดี๋ยวยามมาแรงแล้วก็สิออกมาก้านเขียดน้อยนะ ทางในบ้านเขาเปิดไฟแล้วเด้อเนาะกระพริบกระพับ แต่ว่าอยู่ในกล้องหามันแจ่มนะคะแต่ว่ามาอยู่ ในทุ่งนานี่มันสิออกมืดเลยเด้อค่ะเด้อ ยิกได้อยู่บ่ลุง
ได้อยู่ได้
หน้าดินไปเบิดแล้วว่ะ <laughs> ไป กลับบ้านดีกว่าค่ำแล้ว มืดตื้อๆเลย
แล้วพี่เอาได้อยู่บ่ให้พ่อโม่กับพี่เอาให้
ได้ ไปเจ้าขับลงไปเดี๋ยวค่อยไล่สดลงไปก่อน ฮะ
ไปก้อนมันที่เห็นคอย
ก็เห็นทันละไป เลิกงานยามแรง ก็สิย่านหยังเนาะ นี่เขาสิพากันมากรีดยางแล้วนะคะนะแสงไฟนะ
อย่างมึง
เขาเริ่มกรีดยางแล้ว ขันยามนี้ค่ะคันฝนตกนะเฮาก็ฟ้าออกมากรีดยางเลยนะเพราะว่า ดึกๆฮะก็สิได้ออกมาหยอดน้ำกรดเนาะกรีดเข้าไปประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงนี่กะ หยอดน้ำกรด เริ่มตั้งโตเลยนะคะนี่
เอาพอเหรอ
เออ
เอาลูกไปให้แม่อีกนิดหน่อย เอาพอเหรอ
ไปเอายังมา ได้จากนาทีละ6 นาที มาเร็วมาเร็วกาแฟมา
เอ้ยมาเจ้ามาเจ้า
ไป กลับบ้าน
กาแฟ
เมื่ออื่นนี่แม่นเจ้าก็เลยได้โลกาบ่โม
ดับนั้นเบิดละ
เออดับมันนั้นไปแล้วก็โลกา
ตามชามัดนั้นเบิดละ มันระเบิดที่บ่คนเดียวนะเผื่อเพราะอีโง่กับคนที่คนไส้
โอ้ดำหน้าไหวขนาด เนาะ สวัสดีค่ะ ฟังเสียงทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะ เขียดน้อยหลายเถอะ เนาะ เขียดกระปาดผม บรรยากาศสวยเนาะคะเนาะยามแมลง สีแจ่มขนาดเลย คนยังว่าเขาเสื้อบางโพดหายนี่ เนาะ
แบบนี้
เออไหวอยู่เด้ สี่คนเฮ้ย
เนาะบ่ได้น้อยเนาะ
เบิดมือ
ผัดโลกาแต่สองมือแต่ไม่ชื่อมือเดิม
ไปปะกาแฟแล้ว
ไปยาง ไปเยอะๆเดี๋ยวเท้า
เมยเธอได้ยันหลุด มันเอาก็พาล้มอยู่หันบักสมแลนมาหับ
เหรอ
เป็นช้างมันบอกว่ากูล้ม แล่นมาหับ
ยับมานะ
อย่าฉลบเด้อ
โอ้ยนะ ไปมุ่น
หามาพี่ก็ได้
เอามานั่งสิ
ละหยันอยู่ดอก ฝนตกสามมือทางเลนบัด บักเบียคนกล้านะ โนเขากรีดยางอยู่แล้วนะ
อีกอย่าง
มันจะอ่อนกาเนาะเฮ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นดำนาแล้ว แล้วยังขึ้นไปเบิ่งแล้วก็เลยยังละมาโหลกเอาไปซื้อ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องป้าถอนบ้านกกอกด้วยเด้อค่ะเด้อ
มืดเลยสิ